โอ้พี่น้องคุณเห็นเนาะสิเต็มคู่แล้วแป๊บเดียวเบิ้งเบิ้งใต้กูนี่ อืมคุณน่ะปลาดุก นี่ โอ้ อือพี่ เออมาบังกองมาเสิร์ฟพี่น้อง เอ้ย เห็นแล้วพี่น้อง เอ้ย ตัวใหญ่เลยพี่น้องเบิ่งเบิ่ง อืม
นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว ยัง ยังนี่ หำข่อย
สวัสดีครับสวัสดีมื้อนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียตั้มหำต่ง Channel อยู่กับบรรยากาศความเป็นอีสานครับผมอยู่ทงไฮ่ทงนา บรรยากาศยามมื้อเช้าแดดอ่อนๆนี่รับวิตามินเข้านานี่ มื้อนี้บ่ได้มาเฮ็ดคลิปกินเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาเฮ็ดคลิป เป็นคลิปเหมาสาเนาะครับกับแก๊งไรสีของเฮาคลิปเหมาสากับบรรยากาศยามมื้อเช้านี่ ตอนนี้กำลังเฮ็ดหยังเนาะนี่ อื้อหือ เฮ็ดหยังเฟิ่น
ได้เลยติ เด็ดบักพริก
กำลังเด็ดบกพริกต้มปลาพี่น้องต้มปลา กองทัพต้องเดินในท้องยามมื้อเช้า กินข้าวกินน้ำแล้วก็สิลงจับปลาเนาะครับมื้อนี้เหมาสา ในราคา สองพันห้าร้อย บาท อืมนี่เด้แม่ครัวกำลังขัวปลา
ขัวปลาต้ม
ฮะ
ตัวใหญ่ๆ
คือบ่ขัวให้หยังเกล็ด
ขัวออกแล้วเนาะไปต้มต้ม
เออแต่ปลาดุกเขายังบ่ขัวเกล็ด
โอ้ยบ่ขัวจังไดมันก็ฆ่าแขวตัวเจ็ดมัน
<laughs> อยู่กับอยู่กับลูกกับหลานพี่น้องอยู่กับเด็กหน่อย
เดี๋ยวนี่น้ำกินได้ไหมเนี่ย
เมื่อคืนบอกว่านอนนี่เด้อนี่แม่นว่าว่า
ถ้าเฟิร์น
ปลาเด็ดปลานี้คั่วเสร็จแล้วพี่น้องเดี๋ยวมาต้ม
คั่วเสร็จแล้วก็สิต้มเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ
หม้อฮ้อนๆ
หม้อกำลัง
โอ้โหดิ้นเนาะน่ะ
หม้อกำลังเดือดเดือดมา
อืมต้มปลาพี่น้องต้มปลาคอ
เออมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ต้มแบบ อีสานบ้านเฮาเลยนี่เบิ่งเตาอยู่จังซี่พี่น้อง
เฮ็ด แบบ อยู่กลางทุ่งกลางท่าเนาะ
โอ้ตัวใหญ่เลยวะ เอากินแล้วก็สิได้จับปลาได้บัดนี้พี่น้อง ลองไปเบิ่ง มาพี่น้องมานี่กินน้ำกันพี่น้อง บุญเติม
สวัสดีครับ
โอ้โห
ผมมาเติมอร่อยที่นี่ซี่อื่นครับ สดก่อน
มาพี่น้องกินปลาน้ำกัน นี่ใส่ปลาตัวใหญ่นี่
โอ้ยแย่งแย่งแย่ง
บ่ได้เขาผู้เฒ่าเขาว่าบ่ให้กิน ผู้เฒ่าชนะมึนเขาว่า เราให้เด็กน้อยกิน
รอดเลยเว้ย มันหนาวเด้อ
ไป อืมพี่น้อง
มาแม่บักอัน
เบิ่งใส่ปลา
นี่บ่ล่ะเยี่ยมเขาคือเอากูละอันละอันแท้
อืมพี่น้องนี่ใส่ปลา อือหือ
บอกว่าฮ้อนฮ้อนฮ้อนอยู่
นี่จะขั้นวะเอามาสิบกว่า
อือหือเอาเป็นไงสมา เสียบ่ อือหือ กินบรรยากาศ อยู่ไทยอยู่หน้าพี่น้องคุณ กินแล้วสิลงจับปลาแล้วมัน
แจไว้ให้โก้
อืม
วันนี้ใครไม่ต้องชวนจับปลาดุกนะ
เอาเด้อเจ้าที่เจ้าทางแม่หน่อยนั่งเท่านี้เจ้าของสร้างเจ้าของนี่ ให้ลูกหลานได้หลายๆสิบบ้านซาหาบ้านลือ ให้เขาว่าโอ้บ้านนี้คือมาซื้อปลาได้หลายแท้ ให้เขาซากันได้หลายทั่วบ้านเด้อเจ้า
โอ้หลายคนถามหาอาจารย์ไข่นี่ครับพ่อแล้ว อาจารย์ไข่นี่ถึกแล้วบ่
ชื่อเหรอ
แม่งเสี้ยนแหลมเนี่ยว่าว่าว่าโกยลงว่า
ค่อยๆเด้อมึงระวังไอ้อันนี้
โอ้โหถึกแล้วพี่น้องถึกแล้ว ถึกปลาไหล
ระวังไม่ โกยลงน้ำแหลมโกยไล่ลงไปน้ำแหลมน้ำแหลมมันล่ะโกยไล่ลงไป
นี่ครับนี่แหลม ถึกแล้วว่าสันอาจารย์ไข่ว่า
ระวังไม่ อยู่อยู่ดอก มึงเสียมเสียมอยู่ข้างเทิงพูน มือหูมันวะบ่แม่นน้อยๆเนาะ
มึงหูนี่นี่อยู่ครับหูเย็นใหญ่เติบได้นี่จานไข่แท่งมาหัน พุ่น
อืมอยู่อยู่ ยกเติบแล้ว
เบิ่งรุ่นกันว่าสิได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย ชัวร์ตัว บ่มีพลาดจานไข่ว่า
ไล่ลงไปค่อยๆจกกะว่ามันหอด ตัวมันล่ะมันจังเฮ็ดง่าย เห็นบ่ ตัวใหญ่บ่
ยังบ่ถืกเลย
หืมมันบ่ฮอดตัวเย็น
ยังบ่ฮอด
เย็นน่ะมันอยู่อยู่นี่ข้าเหลี่ยมอยู่นี่ สอง
ถึกสองอันเลยบ่
ซ้อนแล้วบ่ซ้อนแหลมมาหันขนาดซ้อนแหลมมาหันยังขาดอยู่
อือหือ
เสียมอยู่ข้างเทิงพุ่น ไล่เบิ่งแหลมใดก็ได้ ไล่ไปแหลมเดียวนั่นล่ะ เห็นโตไป
โอ้ยังไงเลย
ตัวใหญ่บ่วะ
ไงครับ
อือหือซ้ำแขนบ่ น้ำบ่โกยหกกว้างๆมันสิอันนี้บ่
บ่เห็นมันยังไงแล้ว
อือหือ
เสียมหมดอยู่เทิงรถพุ่น
นี่เห็นมันหรอ นี่
เห็นมันแล้วมันต้องดึงขึ้นมาเด้
ยังไงเลย
ฮะ
โอ้ฝีมือฝีมือจานไข่
ได้บ่ เออแล้วมึงจัดการเองมัน
อันนี้
อยู่ข้างล่างกับใหม่
แม่งจะไต่ไม่ขอรอเลยวะ
คือจังถือหัวเลย
ตัวใหญ่บ่วะ
ใหญ่ครับ
ถือหัวล่ะว่า
ฮะ
ถือหัว
อืม
อยู่นิ่งๆเลยบ่
อืมเบียดแตกซะเลยรุ่น
เต็มหัวเลย
มันลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้ตัวซ้ำใด
แหลมตัวไหนอยู่วะ
จานไข่
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะ บอกว่าถือ
ไม่ขึ้นรถออกตัวนี้
เอาอีกอย่างนึงเอาดีกว่า อยู่ให้บ่
ขึ้นมาแล้วบ่ เอาเดี๋ยวเอาตัวนี้ใส่ ลุ้นกันพี่น้อง เสียบอีกบ่
อืม
อืม
มันสิทางมือของก่อนซะเนาะ
อืมขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อย่าให้รุดเด้อล่ะ
ติดตัวแล้ว
ขึ้นยากแน่เนาะพี่น้องมันสิอยู่ใต้ไม้แม่นบ่
แม่นเรียนหลายตัวอยู่มันหักเอามันบ่ได้ ติดไม้ส่วนมาก
โอ้ ขึ้นแล้วพี่น้อง เอ้ย ตัวใหญ่เลยพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
จ้างหัววันนี้ ได้เข้าทางทุ่งเทพวันนี้
อืม ถือข้อไปใส่ว่าเป็นแล้วพี่น้อง เอ้ย ตัวใหญ่อยู่ได้ คุณ ไป
มันตัวมันขาดบ่ ลองมึงเด้อว่า ว่ามันมีห้อยขาดอยู่เลยแผลแรกกัน
เมนเมน เมนหมอ
เออพี่น้อง ตัวใหญ่ เออตัวนี้ละ
นี่ห้อยมันขาดนี่
ตัวนี้ละ
นี่ห้อยมันขาด
ตัวเดียวกันเออนี่มีแผลหนึ่งแผลหนึ่งมันขาดครับนี่
เออมันถึงอย่างเดียว
ไปไปต้มบาทนี่น้อง
อืมไปถึง
มาเบิ่งพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งว่าอาจารย์ไข่แท่งได้บางหันสิจักขีด แปดเจ็ดขีด ตัวใหญ่อยู่เนาะพี่น้องโอ้ตัวใหญ่นะแต่ไม่ใหญ่เท่าตัวกินเมื่อวานนะ
ตัวนั้นตัวนั้นเท่าแขนนะ
อืมตัวนั้นประมาณโลกว่าครับไปพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกยงยางยงยางเลยพี่น้อง
คนอาจารย์นี่
ฮะ
มึงเห็น
ปาด
โอ้บ่แม่น
เป็นได้ละพี่น้องจับบานนี่
เห็น ไป
ปลาดุกหน้าด้วยครับพี่น้องเนี่ย
ลูก เต้า ลูกอีหลาซ้ำเก่งๆนั่นล่ะสิพ่อ
บุญเติมเป็นยังไงบ้าง
นี่ไงปลาดุก
ฮะ ปาดบุญเติมจับปลาดุกวยันปักมือวะ บุญเติมเขาบอกให้เห็นปลาดุกให้ตบกกหูมันเลย เราเดี๋ยวจะมาเอาปลาในบ่อนี่พี่น้อง
ไม่มันหาจับปลาพี่แม่
เดี๋ยวพี่บุญเติมมันอยู่ในนี่เต็ม
เห็นแล้วเดี๋ยว
มันอยู่ในห้องโคน
นี่แหละเมื่อวานเอามือควักกระโดนเนี่ย
ฮะเอามือจกเข้าไปใช่ไหม
เอามือจกเข้าไปเลยจกเข้าไปอย่างเงี้ย
เบิ้งพี่น้องมันอัดอยู่ในนี่
อืม
นี่
เทียบเลย
เดี๋ยวเอาไม้แงะออกเอาไม้แงะออก นี่
ทางทางงอกเอาไหม
โอ้ ปลาดุกหน้าเลยครับ
เอาไหมทางงอก
ปลาดุกเอ็น ตัวน้อยๆตอดปวดขึ้นยังนี่
เลย ฮะ
จานจานจาน
จบไปทั้งไหน
วนจานแม่
คนบอก
เดี๋ยวเอาจานมาตัก นี่ว่านี่นี่ว่าว่าว่า โอ้ สวัสดีก่อนว่าว่าช็อกโกแลต
สวัสดีครับเพราะว่าจากไหนครับ
อือหือ
ไอ้ไว้
มึงวะ
นี่พี่น้อง เฮ้ยงัดออกงัดออกจมขึ้น
โอ้มันแลนไม่ทำ อุ้ยปลาคิง ปลาคิงเลย
อืม ขยมออกเห็นออกไหม
ปลาเค็งใหญ่มานี่เอา
นี่ปลาดุก
มาเบิ่งในโกนนี่พี่น้อง เอิดพี่ โอ้ อือพี่ เต็มเลยว่ะ ปลาดุกได้บ้านี่ โอ้มีหน้าตักวะ มันตักไงนะ นี่ โอนพี่น้องอือ ปาด หูนี่เป็นสิบโลผมเลยหูนี่ โอ้ โกยเอาไปเจ้า ฮะ โอ้มันเป็นหูเนาะ ไปออกมาไปตักไป ปลาดุกหน้า <laughs> ตกกกหูนี่ข่อยเบิ่งนะ
โอ้ย คุณอ่ะโอ้ยมันไม่คู่
ปาด เอาเอา อืม โอ้ยปลาคอ ปลาหูเดียวพี่น้อง เออ นี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ยัง ยัง
ยังนี่
หำข่อย
โอ้ย พี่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  โอ้เห็นแล้วพี่ โอ้ยนี่ว่ามันปลาหลุดไว้บางหัน โอ้ย
โอ้จับหำ
เท่เท่ เออคุณน่ะ เอาไปล่างนะครับป่ะนี่เอาไปล่าง ขันสั่งขันเขาซื้อทั้งขี้ตมก็สิดีเนาะสั่งขี้ตมไปนำ คือสิหนักอยู่ โอ้ย ไปแล้ว โอ้พี่น้องคุณเห็นเนาะสิเต็มคู่แล้วแป๊บเดียวเบิ้งเบิ้งใต้คนนี่ อืมคุณน่ะปลาดุก นี่ จึ๊กคุย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้ เคลียร์ลงก่อน ผมย่านเนี่ยปลาดุกนี่ กัดเก็บขึ้นยังนี่ปลาดุก
ปลาญี่ปุ่น น้ำรอบบุญเติมมันนะแม่เอาซอยแม่ไป
ห่วยคือบ่ออกล่ะ
ให้เราไปขายอีแม่เรา
ฮะใส่ไอ้
เออนั่นแหละป้าทำไม
ถอยมาโอ้ย โอ้พี่พี่เต็มมาญาอยู่พี่น้องพี่ นี่ นี่ ปลาเข็ง โอ้โห เออจุจุ
มันตกว่าถึงมันหน่อย
ตัวนึงอยู่ในโกน
เบื้องปลาดุกบอกว่าบอกบอกว่าเขาลอยแล้วแม่ พี่เขาห้อยมองด่ามไหม
อืม อุ้ย
อันนี้นะ
บอมันทิ้งไว้มันบ่ได้หามองไอ้บุญเติมเอางัดค้อนออกกับบ่ท่านได้เอาปลา
ต้องเอาไม้แง่ออกนี่นี่ ปล่อยเอาตัวนี้ออกด้วย
แมน
มัดลงไปแล้ว
มันบ่ออก
มองเขาห้อยนั่นแหละ
เออ โอ้บุญเติมเยอะไหมบุญเติม
เยอะมาก
อยู่บ้านมีแบบนี้ไหม
ไม่มีเลยทุกวันนี้
เหรอสุโขทัยไม่มีแบบนี้เนาะอืมปลาดุกพี่น้อง โอ้ โหเป็นไงเป็นไง อืม โอ้จักตัวนะจักตัวนะ
สามสามตัว
สามตัว
เฮ้ย
เงี้ยมาละ
เจ๊ละถุงอ่ะพี่พี่พี่ถุง
มาหวย
โอ้
เออเอียน
ย รุ่นยีแดง มันเปิดถุง ถือไว้ถือไว้
บัว
ไม่มันก็ดึงตายแถบเลย
ได้จักตัวเอียน
สามสี่ตัวเหรอครับ
ปาดเอียนหลายหลายปลา
ตัว ทำเบะ
เติมตัวมันอ้างใหญ่เลย ตัวใหญ่ไหมคุณเติม
ใหญ่ดิ
พี่บุญเติม
โอ้ตัวนี้ตายปะ มันมันมันหนาวตาย ตายไหม
ก็ก็นั่นน่ะ เออ
เอียนเดียววะ อืมพี่น้องเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ นี่นี่ว่ามาว่า มันหมดตมอยู่มามามา ทัก อืมใส่ อืมซ้ำแขนพอดีเลยใส่งามๆพี่น้อง นี่แหละครับ ปลาธรรมชาติเด้อครับเนี่ยบ่แม่นปลาเลี้ยงปลาทุ่งกุลาครับพี่น้อง โอ้ยน้องฝน จับปลาเป็นอยู่บ่
โอ้ยหัวเจ้าไม่เป็นงานเลย โอ้พี่ดาว เดี๋ยวนี้
เออพี่น้องเบิ่งมานี่ เบิ่งปลาดุก พวกข้าพวกข้าเต็มเต็มโกนเต็มง่ายเลยพี่น้อง เจ้าปลาดุก โอ้โหโอ้โห ปลาผลเบิ่งพี่น้องหัวสูบ
โอ้ พ่อเอาเนื้อมาใส่
ปลาเดียงมา
ปลาครับ
โอ้ ปลาตัวบักใหญ่เลยว่ะมาไหว้ช็อกโกแลต
ตามไปดูเองข้างหลัง
เป็นได้ละ ใช่ อืมโอ้นี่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 พี่น้อง หัวเอียงเหนียวนี่ นอนสลาเห็นเนาะพี่น้อง เออ
จับมา
หมดลูกตมเลย
อ๋อ
ปาดระวังปลาดุกเด้อได้อีกแล้วปาด อ้ามวนครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ อีสานแบบนี้หาบางอย่างได้พี่น้อง มีเงินเป็นร้อยล้านก็เฮ็ดบ่ได้เด้อนี่ <laughs> คันเขามีร้อยล้านเขาสิเฮ็ดเฮ็ดหยังเนาะ <laughs> เออ
เดี๋ยวไปดูข้างหน้าเจ้า
ปลาดุกเต็มเลยเด้อนี่ระวังเด้อระวัง
อันนี้ไอ้ฟิวข้างหน้าเจ้าแม่
นี่นี่ตัวนึง
ยัง
นี่นี่นี่ว่าปลาดุกตัวนึงว่า
อย่าอย่าเด้อลงมานะ
นี่เออ โอ้ พี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหัวสูบพี่น้อง เออ ตัวบักไงเลย
เห็นว่า
ปลาดุกระวังเด้อระวังเด้อปลาดุกอ่ะตอดปวดไปได้
แม่งเขาเร็วอันนี้ปลาดุก
อ่ะ อ๋อมาดูเองข้างหลัง
แล้วผมจะพายาง ยางไปเบิ่งหม่องหัวสูบพี่น้อง อืม อืม เป็นไงบุญเติม ปลาดุกเยอะไหม
เยอะมาก
โอ้โห เท่ขึ้นอีกแล้วพี่น้องเนี่ย อืม
อ่า โอเคนะ
เบิ่งหัวสูบพี่น้อง นี่ ยวงยายวงยาเต็มเลย นั่นนี่ นั่นนี่มิตรหัวปลาดุกนั่นนี่พี่น้องนี่เต็มเลยนี่ อืม ป๊าบ อืม
นี่มานี่มา
เออ เป็นไรคุณ เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว นี่แล้วในในโกนนี่เต็มเลย ป๊าดพูดนะ
งานลงไป
เออ หลามาจับนี่ฝน อ่าเต็มบุญเติม เว้ยบุญเติมเลยตัวบางอย่างเลยพี่น้อง เออมาบังปังมาสุดพี่น้อง เอ้ย
ได้ละ
โอ้
น็อต
โอ้
อันนั้นเด้ละ อันเนี้ยค่ะ
นี่ ครับ นี่ปลาดุกเต็มเลย เอาปลาดุกเลยพี่น้อง อืม อ๋อ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก อืม น้องมาเบิ่งเจ้าสุดท้ายแล้วเอ้ย ปลาคอตัวใหญ่ จับสีเสียดแล้วเนาะพี่น้องเนาะบาทนี้
เหนียวแห้งดินมันเหนียว บ่แม่นว่าล้างบ่หล่อนดอก
ปลาดุกหลายหลาย เออปลาดุกมีโตมงาม ใหญ่ๆใหญ่ๆคุณนะ
มันเหนียว
เออ
งามล้างกัน
พ่อกับตัวใหญ่อ่ะพี่น้อง
ดินบ้านเขาจกใส่จกใส่
มื้อนี้ก็พ่อไปซ้ำนี้ก่อนเนาะครับ นะครับเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกเรื่อยๆเนาะครับมื้อนี้ก็พ่อไปซ้ำนี้ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นำแน่เด้อครับเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานอยากเฮ็ดคลิปหยังก็คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ